สวัสดีค่ะ เข้าครัวกับครัวไพนะคะ วันนี้หนูจะชวนพี่ๆมาเข้าครัวทำเมนูง่ายๆทานกันค่ะ เป็นเมนูหมูสามชั้นคั่วพริกเกลืออร่อยๆนะคะ ทานคู่กับข้าวสวยข้าวเหนียวนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะสำหรับเมนูนี้ทำง่ายด้วย เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เราจะเตรียมนะคะ ก็จะมีหมูสามชั้นหนูใช้อยู่ที่ประมาณครึ่งกิโล กระเทียมสับ หอมซอย พริกซอย เกลือ แล้วก็ผักชีค่ะ เครื่องปรุงก็มีแค่นี้ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ หนูก็จะนำหมูสามชั้นนี่แหละค่ะ มาจี่ก่อน ขั้นตอนนี้นะคะ หนูก็จะจี่เนื้อหมูให้เหลืองก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำ เนื้อหมูของเรานะคะ จะน่ารับประทานมากขึ้นค่ะ หลังจากที่หมูจี่ไปสักพักนึงนะคะ เห็นนะคะ น้ำมันหมูออกมาเยอะมากๆเลยค่ะ ถ้าเยอะจนเกินไปมันก็จะไม่อร่อยนะคะ เดี๋ยวมันจะเลี่ยนจนเกินไป หนูก็จะจี่นะคะ ให้แบบกรอบๆแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ หนูก็จะนำมาหั่นนะคะ เป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้เลยค่ะ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป เดี๋ยวเราจะนำไปจี่อีกรอบนึงนะคะ เนื่องจากว่าข้างในเนี่ยยังไม่สุกดี หนูก็เทน้ำมันหมูนะคะ ออกไปนิดนึงค่ะ แล้วก็จะมาเจียวนะคะ กระเทียมใส่ลงไปเลยค่ะ เจียวให้หอมก่อนนะคะ ตามด้วยรากผักชีนะคะ อันนี้แนะนำนะคะ ถ้าใครชอบผักชีนะคะ ใส่ลงไปได้ค่ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ อันนี้หนูชอบนะคะ เพราะว่ามันจะมีกลิ่นหอม ก็ใส่ลงไปด้วยค่ะ กระเทียมของเราเริ่มโอเคแล้วค่ะ ใส่เนื้อหมูลงไป ตามด้วยพริกแล้วก็หอมนะคะ อันนี้เป็นหอมซอย ปรุงรสง่ายๆค่ะ ด้วยเกลือ เกลือป่นก็ได้นะคะ หรือเกลือไอโอดีนก็ได้ค่ะ ความเค็มประมาณนี้ ไม่ต้องเค็มจนเกินไปนะคะ ถ้าเค็มจนเกินไปเนี่ยมันจะไม่อร่อยค่ะ หมูคั่วพริกเกลือของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปรุงรสชาติด้วยเกลือนะคะ หรือถ้าใครไม่ชอบเค็มจนเกินไปก็ตัดรสด้วยน้ำตาลได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับเมนูหมูสามชั้นนะคะคั่วพริกเกลือแบบง่ายๆวันนี้ค่ะ ตกแต่งด้วยผักชีเล็กน้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับเมนูหมูสามชั้นนะคะคั่วพริกเกลือแบบง่ายๆของเราวันนี้นะคะ ทานคู่กับข้าวสวยข้าวเหนียวก็ได้นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ